สิงครับพี่น้อง งูสิงครับ น่าสิเป็นสิงดงพี่น้องตัวนี้ งูสิงดง พยายามเข้าไปใกล้ที่สุดได้ครับพี่น้องนะ อุ้ย ยาว ป๊าด งูสิงดง มึงอย่ามาทางกูเด้ มึงอย่ามาทางกูเด้ ไปทางพุ่น ไปทางพุ่น อยู่ไผอยู่มัน มึงอย่ามาทางนี้ ไปทางพุ่นเด้อ ไปทางพุ่นเด้อ อุ้ย ต้องซูม ต้องซูม เนี่ย อย่ามา อย่ามา มาหยัง นำไฟมาติ อย่าว่าเถาะ ปล่อยให้ไหลไป อย่ามาทางนี้ เออ คักพี่น้อง คัก คักแล้ว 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 รู้สึกมันสินำมาพี่น้อง มันก็สงสัยล่ะ เป็นไฟอีหยังมันเลยนำมาพี่น้อง สิงดงครับพี่น้อง ลายถุ่มถุย ลายถุ่มถุยเลย